โอ้โหไหนก็ดูหน้าหน่อยดิ
ตัวจริงสายเปย์
เฮ้ยสวยมากเดี๋ยวพาไปกินข้าวทีนะมาไปเบิกตังค์ให้
มาม่าแล้วเนี่ย <laughs> ชอบ <laughs> เพิ่งรู้ว่าทำไปแล้วแบบขนตามัน ตื่นอ่ะมันแบบมันอย่างเงี้ย
เด้งเหรอ
คือปกติตามขนตาอย่างเงี้ยเข้าใจปะพอพอตอนแรกอะไม่รู้ว่ามันจะทำแล้วมันจะเป็นอย่างงี้พอบอกทำไปแล้วเสร็จปุ๊บขนตามันตั้งอย่างเงี้ยว้าว
ว้า
ว้าวมาก
ตอนตอนแรกมันเป็นยังไงครับชั้นตา
คือเป็นเป็นคนชั้นตาแบบ คือมีคนชั้นตาอยู่แล้วแต่ว่าคือมีความแบบสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยบางวันก็สามชั้นสองชั้นแล้วแบบเป็นคนตาง่วงนอนอ่ะพี่
ทำไปนานยังครับ
ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเองค่ะคือแบบว่า <laughs> ไม่บวมเลยคือทุกคนแบบว่าโหนี่ทำแล้วเหรออะไรเงี้ยสวยอะไรเงี้ย
แล้วอะไรทำให้อยากมาทำตาเพราะเรื่องนี้
เห็นหมอทำสวยอยากมาทำอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราทำงานทุกวันไงเราที่นี่แบบว่าพักฟื้นไวอะไรเงี้ยก็เลยมาทำก็คือทำเสร็จก็ไปทำงานต่อเลยค่ะ
ทำทำงานอะไรฮะทำงาน
เป็นสตรีมเมอร์ <laughs> ส่งออกส่งของออกไปสิงคโปร์ค่ะ ดวงตาเนาะเวลาแบบว่า เหมือนแบบพอพอตามันชัดขึ้นมันก็จะแบบว่าเวลาแบบแต่งหน้าอะไรเงี้ยมันก็จะง่ายขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ เวลาแบบมองมองคนอื่นหรือว่าเขามองเราอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบว่าเรามั่นใจอะว่าเราแบบ อืมตาสวยอะไรเงี้ยค่ะ
ทำไปนานยังครับ
ประมาณสองอาทิตย์กว่าๆเองค่ะ คือแบบว่า <laughs> ไม่บวมเลยคือทุกคนแบบว่าโหนี่ทำแล้วเหรออะไรเงี้ยสวยอะไรเงี้ย
ตอนตอนแรกมันเป็นยังไงครับชั้นตา
คือเป็นเป็นคนชั้นตาแบบ คือมีคนชั้นตาอยู่แล้วแต่ว่าคือมีความแบบสองชั้นสามชั้นอย่างเงี้ยบางวันก็สามชั้นสองชั้นแล้วแบบเป็นคนตาง่วงนอนอ่ะพี่
อืม
แล้วแบบ เหมือน เหมือนตาแบบตาดุดุอ่ะ ก็เลยแบบว่าลองมาทำดูอะไรอย่างเงี้ยพอทำพอทำไปแล้วเหมือนแบบว่าเพิ่งรู้ว่าทำไปแล้วแบบขนตามัน ตื่นอ่ะมันแบบมันอย่างเงี้ย
เด้งเหรอ
คือปกติตามขนตาอย่างเงี้ยเข้าใจปะพอพอตอนแรกอะไม่รู้ว่ามันจะทำแล้วมันจะเป็นอย่างงี้พอบอกทำไปแล้วเสร็จปุ๊บขนตามันตั้งอย่างเงี้ย
อ่า
เป็นไง
มัน
ผมนี่ขึ้นเลยใช่ไหม
เข้าใจว่ามันตั้งขึ้นอะปกติขนตาคนมันจะทิ่มลงใช่ปะถ้าเกิดว่าแบบ
เข้าใจมันมันเหมือนมัน
เออมันไม่สวยอะเออพอพอเราแต่งหน้าพอเราแบบว่าพอเอาไหมออกปุ๊บเรามาแต่งหน้าแบบเฮ้ยขนตามัน
ปัด
งอนขึ้น
เอองอนอย่างเงี้ย
แล้วแล้วแล้วเป็นไงเรารู้สึกเป็นไง
ว้าว
ว้า
ว้าวมาก
โอ้
ไม่ได้คือไม่ได้คาดหวังไม่ได้
อ๋อมันจะมี
expect ว่าแบบเฮ้ย พอแบบแต่งปุ๊บตามันแบบตั้งอะคือนี่ไม่ได้ไม่ได้ดัดเลยนะ
อืม
แค่ปัดปัดเฉยๆอะไรเงี้ยเป็นผลพลอยได้
อันนี้คือคือเราเราไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้คือ
พอรู้แล้วเป็นไงรู้สึก
รู้สึกเหมือนได้กำไร
ตอนทำเป็นไงช่วยเล่าประสบการณ์ให้หมอให้ฟัง
ก็คือหลับแบบสบายหมอใจดีมากหมอมือเบามากทำไวทำแบบว่าแบบทำ เหมือนไม่ได้รู้สึกอะไรแค่เจ็บนิดหน่อยตอนแบบว่าฉีดยาชา
เจ็บแบบมดกัดอะ
ใช่ใช่แบบนิดนึงอะไรเงี้ยแต่ว่าหมอให้ยาแบบให้แบบเหมือนแบบง่วงๆก่อนอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ คือเจ็บกว่าตอนที่หนูไปผ่ากุ้งยิงอีกอะแบบว่าตอนกุ้งยิงผ่าเจ็บเจ็บกว่านี้อีก
อีกแล้วกูไม่ได้วนอันนี้กูไม่ได้วนนะกูไม่
เล่นเองนะเล่นเองนะเล่นเองนะ
เออ
เกี่ยวนะ
เอาจริงๆตอนแรกมันแบบตอนแบบมันไม่ได้บวมขนาดนั้นนะมันแบบนิดนิดนึงอะไรเงี้ยอืมแดงแดงเสร็จปุ๊บก็ทำเลยไปทำงานเลยขึ้นกล้องเลยอีกวันหนึ่ง
อีกวันหนึ่งเป็นไง เอาเสร็จทำ เอาทำเสร็จไปทำงานเลย
ใช่ไปทำงานเลย
น้องออกไปก่อนครับน้องออกไปก่อนครับ
สวยว่าสวยแต่
เออดูหิวข้าวมาวันนั้นหนูไม่ได้กินข้าวทั้งวันเลย
วันนี้กินข้าวยัง
เออเดี๋ยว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 พาไปกินข้า
มันจะเลี้ยงมาม่าแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยววันนี้กินกินข้าวยังครับ
วดีนะ มาเบิกเบิกตังค์ที่นี่
นะเอามาก่อนเลยเอามาก่อนเลย
โอ้โห
เบิกกินก่อนนะว่าเบิกอย่าอย่ากินของถูกนะ
ได้เดี๋ยวพาไปไอคอน
กินทากาชิมะอาหารญี่ปุ่น
โอ้โห
โอ้ไหนก็ดูหน้าเลยดิ
ตัวจริงสายเปย์
เฮ้ยสวยมาก
นี่
ชอบ
รู้จักธีรพรคลินิกได้ยังไง
อ๋อรู้จักเพราะว่ามีพี่คนหนึ่งอ่ะ เขาแบบ เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมมากอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบว่าแนะนำว่าแบบธีรพรคลินิกทำดีเพราะว่าแบบที่อื่นอ่ะแผลแบบแผลน่ากลัวอะไรเงี้ยแล้วเราแบบต้องคือแบบว่าเราต้องใช้หน้าทุกวันไงพี่ก็เลยต้องแบบว่าเออมาดูที่นี่รีวิวแบบหลายรอบมากดูแบบหลายๆหลายหลายคลิปอะแล้วซึ่งแบบสิบห้านาทีออกจากห้องแบบเฮ้ยมันดูแบบไม่มีอะไรเลยอะนึกออกไหมก็เลยรู้สึกว่าแบบมั่นใจว่าแบบเออโอเคอะไรเงี้ย
แล้วผลผลลัพธ์ที่ได้เหมือนที่รีวิวดูไหม
รู้สึกว่าเราไม่บวมเท่าเขาด้วยซ้ำบอกเลยว่าไม่ต้องคิดมากไม่ต้องคิดเยอะค่ะเพราะว่าอันนี้คือศึกษามา ค่อนข้างแบบว่ามั่นใจแน่นอนค่ะเพราะว่าเป็นคนทำศัลยกรรมมาเยอะ แล้วรู้สึกว่าแบบที่เนี่ยทำทำแล้วแบบแผลเล็กมากแทบจะดูไม่ออกเลยคือแบบว่าอยากให้มั่นใจมากอะค่ะไม่ได้ไม่ได้แบบว่าอยาก เอ่ออยากขายแต่คือหมายถึงว่าขนาดเดินออกไปข้างนอกอะเพื่อนยังถามเลยว่าแบบเฮ้ยทำมาแล้วเหรอปังมากขนาดนี้เลยเหรออะไรเงี้ยอืมให้มั่นใจมาก
ที่ไหนนะ
ธีรพรคลินิกค่ะ
ไม่ยอดไปเปิดอะ
ดีมาก ปัง
Don't worry, worrying don't agree. Things that bother you.